ก็วันนี้ก็สนุกมากเลยค่ะ ได้เรียนรู้กันทำเมนูชานมไข่มุกที่ปกติก็ชอบกินอยู่แล้วค่ะ
ก็สนุกค่ะอธิบายละเอียดแล้วก็คนสอนแบบมีปัญหาอะไรก็ถามได้เลยตอบละเอียดเลยค่ะ
สนุกมากนะคะ ก็ได้ลองทำหลาย ๆ เมนูเลย แล้วก็ไม่คิดว่าเฮ้ยมันทำง่ายมาก ๆ เลยนะคะสำหรับการที่แบบว่าเรามาลองทำเมนูอย่างเช่น จะเป็นชานมไข่มุก ชาเขียวโกโก้ แล้วก็สารพัดเมนูมากกว่า สิบ เมนูเลยค่ะ
ก็เออเป็นประสบการณ์ที่ดีนะครับ คือก่อนหน้านี้ก็ศึกษากำลังเลือกแฟรนไชส์อยู่ แต่คือยังไม่เคยทำเอง ก็คือพอมาลองทำก็ไม่ไม่ยากอย่างที่คิดครับ
ก็สอนเข้าใจง่ายนะคะ แล้วก็สามารถที่จะถามตอบได้ตลอดการเรียนรู้เลยค่ะ
ก็ดีนะคะคืออุปกรณ์พร้อมก็คือมาแต่ตัวได้เลย
เนอร์คือมีการแบบบอกข้อมูลดีๆ ไม่ว่าจะเป็นเทคนิคดีๆนะคะ ทั้งการตั้งแต่แบบต้มไข่มุกเลยก็ว่าได้นะคะ ก็ถือว่าเป็นเทคนิคที่บางทีเนี่ยพอเองก็คือบอกว่าเฮ้ยเราเคยข้ามขั้นตอนแบบนี้ไปด้วยหรอ เคยแบบว่ามีโอกาสแบบลองต้มเล่นๆดูไม่ค่ะ แต่ว่าวันนี้ไม่ไหม้นะคะ ทานได้ค่ะ
ก็สนุกนะครับ เข้าใจง่าย
ประทับใจอะไรที่สุดก็น่าจะเป็นรูปแบบการเรียนการสอนนะคะ ดูเป็นกันเองดี แล้วก็ทำให้เราได้เรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่างค่ะ
สถานที่อุปกรณ์พร้อมค่ะแล้วก็คนเทรนอธิบายเข้าใจค่ะ
ถ้าการเรียนคอร์สครั้งนี้อะค่ะ ก็น่าจะประทับใจถ้ารวมๆแล้วอะค่ะ ก็จะเป็นแบบวิธีการสอนแล้วก็เทคนิคต่างๆอะค่ะ คือได้เทคนิคกลับไปเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็ได้แบบเหมือนแบบมีความเป็น private มากนะคะ เพราะว่าคลาสหนึ่งอะค่ะ เราไม่ได้แบบว่าเรียนกันแบบเอ่อสิบยี่สิบอะค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณครูเนี่ยเขาก็สามารถแบบดูเราได้แบบว่าหนึ่งต่อหนึ่งเลยอะค่ะ หรือว่าสองต่อหนึ่งว่าเราเนี่ยขั้นตอนแบบนี้เราตามไม่ทันตรงนี้ เขาก็จะมาช่วยทบทวนเราด้วยอะค่ะ อันนี้ก็เป็นแบบอีกหนึ่งอย่างที่แบบว่าประทับใจสำหรับคุณครูฝึก แล้วก็ตั้งแต่เข้ามาก็แบบบริการดีมากค่ะ
ประทับใจก็เอ่อการสอนการเรียนการสอนอธิบายเข้าใจง่ายดีอะครับ แล้วก็พอพอมาลองทำเองก็คือมันไม่ยากคิดว่าแบบเป็นธุรกิจที่ก็ก็น่าลองอะครับทำได้ง่ายแล้วก็ทำได้เลย
ก็สำหรับคนที่สนใจนะคะก็ ที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งการเรียนรู้ที่จะทำให้เราสามารถได้เรียนรู้วิธีการทำชานมไข่มุก ซึ่งจริงๆมันก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลย แล้วก็เราสามารถที่จะ create เมนูอะไรได้ด้วยตัวเองได้ด้วยค่ะ
สามารถลงทะเบียนเรียนกันได้เลยนะคะ ก็มีอุปกรณ์พร้อมเจ้าหน้าที่ดีอธิบายละเอียดค่ะ ก็มาเรียนกันเยอะค่ะ
สำหรับใครตอนนี้นะคะที่บอกว่าอยากจะเข้ามาเรียนอ่าคอร์สชานมไข่มุกที่นี่นะคะ วันนี้เนี่ยพลอยต้องบอกว่าแนะนำเลยค่ะ เพราะว่าไม่ว่าตั้งแต่ที่คุณเดินก้าวเข้ามานะคะ คุณก็จะได้แบบเออรอยยิ้มพนักงานแล้วหนึ่งแล้วก็สองเนี่ยคือถ้าเราถามอะไรแล้วไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างบางทีเนี่ยข้อมูลบางอย่างเนี่ยเราไม่รู้เลยจริงๆเนี่ยเราก็คือสามารถสอบถามได้เลย โดยที่เราไม่ต้องอายไม่ต้องเขินเลยนะคะ อย่างการต้มชาไข่มุก หรือว่าการต้มแค่แบบไข่มุกเนี่ยบางท่านบอกว่าเคยต้มมาแล้ว แต่จริงๆ ถ้าลองมาเรียนแล้วอะค่ะ มันมีวิธีที่สามารถทำให้แบบไข่มุกเนี่ยก็อร่อยง่าย ๆ แบบที่แบบบางคนเคยสงสัยว่าจากไข่มุกธรรมดาที่แบบว่ามันค่อนข้างแบบหนึบๆแบบหนับทำยังไง หรือว่าต้องมีวิธีการมีวิธีการสังเกตอะไรแบบนี้ค่ะ รสชาติอะไรยังไงค่ะ ก็มาเรียนแล้วคุณจะรู้ว่าทำให้เราเนี่ยสามารถสร้างอาชีพได้สร้างประสบการณ์ได้แบบง่ายๆเลยค่ะ
ครับก็คือถ้าใครเอ่อยัง กำลังตัดสินใจอยู่นะครับว่าว่าจะทำอะไรครับก็ชานมก็เป็นตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจอะครับแล้วก็ลองเข้ามาเรียนดูก่อนได้อะครับถ้าลองปฏิบัติเองมันก็จะช่วยให้เราตัดสินใจได้ง่ายขึ้นครับ